เวลาเพื่อนๆเล่นเกมสำคัญเนี่ยเคยไหมครับที่ต้องยกแขนขยับเมาส์สุดแรง แต่ว่าชนกับคีย์บอร์ดจนพลาดช็อตสำคัญไป ซึ่งปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาคลาสสิกของชาวเกมเมอร์เลยครับ นั่นคือต้องการพื้นที่ขยับเมาส์ให้ได้มากที่สุด แต่ว่าคีย์บอร์ดแบบ full size เนี่ยก็จะเบียดพื้นที่ไปซะหมดเลยถูกไหม ในคลิปนี้ครับ NUBWO X เลยขอแนะนำ solution ที่จะเข้ามาเปลี่ยนสไตล์การเล่นของเพื่อนๆไปตลอดกาล นี่คือ NUBWO X แปดศูนย์ห้า Mini อาร์ จี บี Mechanical Gaming Keyboard คีย์บอร์ดที่มาพร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็มในขนาดที่กระทัดรัดมากๆ NUBWO X แปดศูนย์ห้า ครับมาพร้อมกับ Layout หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ตัดปุ่มไม่จำเป็นสำหรับเกมเมอร์ออกไปครับ เหลือเพียง หกสิบเอ็ด ปุ่มเท่านั้น จะเหลือแค่ปุ่มที่ใช้งานในการเล่นเกมจริงๆ ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีขนาดเล็กอยู่แค่ ยี่สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบจุดหนึ่ง เซนติเมตรเท่านั้นครับ และน้ำหนักเพียงแค่ สี่ร้อย กรัม และจุดเด่นไม่ได้มีดีแค่ขนาดครับ แต่ยังมาพร้อมดีไซน์ที่อินเทรนด์สุดๆ ภายในกล่องจะมีสาย strap ที่มีโลโก้ของชื่อรุ่น และโลโก้แบรนด์มาให้ด้วย ไว้สำหรับเพิ่มความเท่กับคีย์บอร์ดแยกมาให้ เราสามารถที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ และตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีให้เลือก สอง สีนะครับ นั่นคือตัว body สีดำที่จะเน้น keycap เป็นสีดำครับ แล้วก็ตัว body สีขาวที่จะเน้น keycap เป็นสีขาวนั่นเอง แต่ว่าทั้งสองสีนี้เนี่ยจะมี keycap สามโทนนะครับ ก็คือสีดำสีขาวและสีเหลือง ที่สำคัญคือไฟ mini อาร์ จี บี เนี่ยสวยมากๆครับ มีโหมดให้ปรับเลือกมากถึง สิบเจ็ด โหมด สร้างบรรยากาศให้โต๊ะ gaming ของเพื่อนๆเนี่ยดูมีชีวิตชีวาขึ้น อาจจะไม่ได้ทำให้เล่นเกมเก่งขึ้นครับ แต่ว่ามันเท่ขึ้นแน่นอน และเพื่อให้การเล่นเกมราบรื่นขึ้นเนี่ย ตัวคีย์บอร์ด X แปดศูนย์ห้า จะมีฟังก์ชัน Anti Ghosting รองรับ ยี่สิบสอง ปุ่ม ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับสามารถเชื่อมต่อได้แค่แบบเสียบสายเท่านั้น จะมีสาย Type C แยกมาให้ เป็น Type C to Type A นั่นเองนะครับ โดยตัววัสดุคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นแบบพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมด รวมไปถึงตัว keycap ด้วย ซึ่งตัว keycap จะมีฟอนต์ภาษาไทยมาให้นะครับ เป็นฟอนต์ที่อ่านง่ายสบายตามากๆ รวมไปถึงตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นแบบไฟลอดด้วยนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ mini อาร์ จี บี ที่สวยงามมากๆ โดยเฉพาะใครที่มีมุมโต๊ะแบบ dark ๆหน่อยเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็นจุดเด่นขึ้นมาเลยครับ อีกจุดเด่นที่ทำให้ X แปดศูนย์ห้า เนี่ยเหมาะสำหรับสายเกมเมอร์คือเรื่องของความสามารถในการปรับแต่ง ซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับรองรับการ hot swap แบบ สาม pin ด้วย หมายความว่าถ้าเพื่อนๆเบื่อสัมผัสของสวิตช์เดิมๆ หรือสวิตช์ตัวไหนเสียเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยจะมีแถมให้ สอง ตัวในกล่อง แต่ว่าภายในกล่องจะไม่มีที่ดึงสวิตช์หรือว่าที่ดึง keycap ไปให้นะครับ และขอแนะนำเพื่อนๆว่าหากจะดึงสวิตช์ออกเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ตัวที่ดึงสวิตช์แบบที่มีความแข็งแรงหน่อย เพื่อป้องกันการแตกหักของสวิตช์นั่นเองนะครับ ส่วนสวิตช์ที่มีให้เลือกเนี่ยจะมี สาม แบบเลยเริ่มต้น ก็คือ Red Switch Blue Switch และก็ Brown Switch นั่นเองครับ ซึ่ง Red Switch เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เล่นเกม ต้องการเสียงเบาและสัมผัสแบบแน่น นุ่ม สบายนิ้ว ส่วน Blue Switch เนี่ยเหมาะสำหรับสายพิมพ์หรือสายเล่นเกมที่อยากได้ความ clicky เสียงดังแบบลั่นๆ และ Brown Switch ครับ เป็นลูกผสมระหว่าง Red กับ Blue ให้เสียงที่เงียบ แต่ก็ไม่เงียบจนเกินไป มีสัมผัสแบบ tactile ให้จังหวะการกดแบบ สอง จังหวะ ให้ความรู้สึกสนุกในการพิมพ์นั่นเอง โดยตัวสวิตช์เนี่ยจะมีอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบ ล้านครั้ง และนี่คือเสียงจากสวิตช์ทั้ง สาม แบบจาก X แปดศูนย์ห้า ตัวนี้นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยยังถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานที่หลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งระบบ Windows Mac และ Android ครับ ครอบคลุมทุกการใช้งาน แต่ขอย้ำอีกครั้งก่อนนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เสียบสายใช้งานอย่างเดียวนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ NUBWO X แปดศูนย์ห้า เนี่ยคือคีย์บอร์ด Mechanical Gaming ขนาด หกสิบเอ็ด ปุ่ม ที่ให้เพื่อนๆทั้งประสิทธิภาพ การ Hot Swap ความกระทัดรัด และความสะดวกในการพกพา จบครบในตัวเดียว ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะเคลียร์พื้นที่โต๊ะเกมมิ่งให้โล่งขึ้น และสัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมที่แม่นยำขึ้นกว่าเดิม ห้ามพลาด NUBWO X แปดศูนย์ห้า ตัวนี้เลยครับ แถมมีประกันให้จากทางแบรนด์ รายละเอียดเพิ่มเติมและช่องทางการสั่งซื้ออยู่ที่ด้านล่างของคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ